แม่คลิปนี้มีคนกดถึง 10,000 ใจแล้ว โห ไวมากเลยอะทุกคน
นี่เลยค่ะ พี่หนูนาก็จัดมาให้แล้วเบ็ดตกปลาของนัททิว นางอะบอกว่าอยากจะลองมานานแล้วค่ะ แต่พี่หนูนาไม่มีโอกาสได้พาไปเลย มาครั้งนี้แหละเดี๋ยวพี่หนูนาจะพานัททิวไปลองกัน จัดเบ็ดคันใหม่ไปเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนดูกล่องเหยื่อสิคะ ให้มาเยอะมาก นี่นะคะ ก็ต้องให้พี่แมนช่วยแกะด้วยนะคะนัททิวเหมือนจะไม่มีแรง พี่หนูนาก็จัดให้นัททิวเป็นสีดำเลยนะคะ ตอนนี้นัททิวกับเพื่อนนะคะ ก็กำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาเหยื่ออันไหนดี ส่วนพี่แมนนะคะ ก็จะใส่สายให้ค่ะ การใส่สายก็ไม่ค่อยยากเลยค่ะทุกคน แต่ใช้เวลานาน เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ พี่แมนก็เริ่มมัดเหยื่อแล้วค่ะ การมัดเหยื่ออะไรแบบเนี้ยต้องให้พี่แมนเป็นคนทำนะคะ แกเก่งมาค่ะ ตอนนี้นัททิวก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะตกปลาแล้ว
ปลาจงติดเบ็ด
พร้อมแล้วก็เหวี่ยงไปเลยนะจิอ้าวติดค่ะทุกคน นัททิวลืมปล่อยรอกซะงั้น ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ปล่อยไปเลยนัททิว เฮ้ยทุกคน ไปได้สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เป็นครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะทุกคน เพราะพี่หนูนาก็เพิ่งเคยเหมือนกัน รอบแรกไปปลายังไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบที่สองกันบ้าง ปล่อยไปเลย โอ้โห ทุกคนเหวี่ยงสวย แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วนัททิวตกปลาได้หรือเปล่า ตามไปดูที่แอปแดงได้เลยนะคะ โห ทุกคนนัททิวหว่านปลาได้กบอะค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย
แม่อันนี้มันเหยื่อ
อ้าวคิดว่าได้กบอุตส่าห์ดีใจ ทุกคนคะตีเบ็ดยังไงจะได้ปลาคอมเมนต์มาบอกหน่อย โห ไม่ได้สักตัว